บทที่ สิบเจ็ด คุณหวังกับเพลง Twist and Shout อาเธอร์หวังขยับด้ามจับโลหะในมือ เขากะแรงโยนแผ่นแป้งที่อยู่ตรงกลางให้ลอยและพลิกตัวกลางอากาศก่อนรับไว้กลางกระทะอย่างมั่นเหมาะ เช้านี้เขาตั้งใจทำแพนเค้กสูตรฟูนุ่มเตรียมไว้เอาใจคนที่เพิ่งฟื้นคืนชีพ ตาคมเหลือบมองไปทางห้องน้ำเมื่อได้ยินเสียงเปิดประตู ท่าทางตกใจนิดๆของคนที่เดินลากขาเหมือนหมดเรี่ยวแรงทำให้ศิครินดูน่ารักมากๆในสายตาคนมอง ตาสองคู่สบกันแต่นุรินกลับรีบหลบตาก้มหน้างุดงุดแอบแก้มแดงจัดของตัวเอง ชอบแพนเค้กไหม คุณหวังยกยิ้ม อ่าน่ารักจริงๆนั่นแหละ ครับ เด็กหนุ่มพยักหน้าพยายามเดินให้มั่นคงด้วยขาที่อ่อนเปลี้ยไปยังโต๊ะอาหาร เช้านี้เขาตื่นมาเนื้อตัวสะอาด คาดเดาว่าคุณหวังคงเช็ดตัวให้ ซากอารยธรรมหลังกิจกรรมก็ไม่มีให้เห็น อยากถามว่าเกิดอะไรขึ้นหลังเขาสลบเหมือดไป แต่ใจยังไม่กล้าพอ น้ำส้มหรือกาแฟดี คุณหวังทรุดตัวลงนั่งที่เก้าอี้ฝั่งตรงข้าม รอยยิ้มอบอุ่นและจุ๊บตรงหน้าผากถูกเสิร์ฟถึงตัวก่อนอาหารเช้าซะอีก กาแฟครับ รินก้มหน้าอยากจะบิดมือแก้เขินแต่ไม่อยากนึกถึงคำว่าบิดบิดหรืออะไรทำนองนั้นสักพักหนึ่ง น้ำเชื่อมเมเปิลกับเนย คุณหวังเลื่อนเครื่องเคียงสำหรับอาหารเช้าให้ ศิครินตัดแพนเค้กคำโตเข้าปากพลางเหลือบมองร่างสูงใหญ่ยามเอนตัวพิงเก้าอี้ มือข้างหนึ่งถือหนังสือพิมพ์ภาษาอังกฤษกลางอ่าน มืออีกข้างจิ้มแพนเค้กที่หั่นชิ้นพอดีคำเข้าปากไปด้วย มุมแสงตกกระทบตอนนี้ทำให้คุณหวังดูหล่อเปล่งประกาย เด็กหนุ่มถอนหายใจ ยังไม่อยากเชื่อว่ามนุษย์สมบูรณ์แบบตรงหน้าจะถือตำแหน่งคุณแฟนแถมยังย้ายข้าวของมาอยู่กินด้วยกันเป็นที่เรียบร้อย เมื่อคืนก็ อุ้ย ยังเจ็บกล้ามเนื้อขาและเอวอยู่เลย <laughs> คุณหวัง เด็กหนุ่มทำหน้ามุ่ย คิดอะไรอยู่ โยคะใบหน้าอีกแล้วเหรอ คุณหวังแซว ผิวสีน้ำผึ้งของรินซับสีเลือด จากนั้นเปลี่ยนเป็นซีด แต่วินาทีถัดมาแดงลามไปถึงหู สิครินที่คิดจะแกล้งงอนกลับหลุดหัวเราะ บรรยากาศขัดขัดเขินเขินหายไปกลายเป็นความอ่อนหวานลอยฟุ้งกลางอากาศ มือใหญ่เอื้อมมาเช็ดน้ำเชื่อมเมเปิลที่หยดตรงปลายคางให้เด็กน้อย เธอกินเลอะ ชายหนุ่มมองหาผ้าเช็ดมือแต่หนูรินผู้ปีกกล้าขาแข็งขึ้นมาบ้างกลับรั้งนิ้วชี้ของคุณหวังส่งเข้าปากซะเอง เสียงโทรศัพท์ที่จู่ๆแผดดังเจาะฟองสบู่หลังฟิลเตอร์สีชมพูแตกโพละ รินคายนิ้วคืนคุณหวังแทบไม่ทัน บรรยากาศมันพาไป แล้วรินก็อยากกินของเค็มๆตัดความหวานของแพนเค้กเท่านั้นเอง คุณหวังรีตามองคนที่จ้วงอาหารเช้าที่เหลือเข้าปาก รอยยิ้มจางๆบนริมฝีปากหายไปหลังจากยกโทรศัพท์ขึ้นแนบหู ชายหนุ่มส่งเสียงอืมอืมสองครั้งก่อนจะลุกออกไปคุยโทรศัพท์ต่อที่ระเบียง บทสนทนานั้นยืดยาวจนรินทานอาหารเช้าเสร็จ ร่างเพรียวชะเง้อมองชายหนุ่มที่ยืนหันหลังให้เขา วิวของเมืองหลวงจากระเบียงดูสูงส่งและสวยงามจนรินแทบลืมไปว่าเขาควรจะแต่งตัวพาตัวเองลงไปข้างล่างเพื่อเดินทางไปมหาวิทยาลัยสักที วันหยุดยาวที่ผ่านมาเกิดเรื่องขึ้นเยอะจนโลกเขาพลิกคว่ำพลิกหงาย จากนี้ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองให้ชีวิตของเขากับคุณหวังมีแต่ความราบรื่นหวานแหวววีดวิว คนที่เพิ่งเคยมีแฟนหาที่ยึดเหนี่ยวจิตใจเพิ่ม ไม่ได้มั่นอกมั่นใจในเสน่ห์ของตัวเองสักนิด จับพลัดจับผลูได้ของดีขนาดนี้มาเคียงคู่ มันอาจมีคำอธิบายสายมูอย่างที่แม่เขาว่าไว้ก็ได้ คุณหวังกับเขาพบกันเพราะพรหมลิขิต สิครินยิ้มน้อยยิ้มใหญ่ยามจัดการเก็บโต๊ะอาหาร เขามองกาแฟที่เย็นชืดของคุณหวังแล้วยืดคอมองคนที่ยังคุยโทรศัพท์ไม่เสร็จเสียที คงเป็นเรื่องงานเพราะคุณหวังยืนนิ่งดูจริงจังเสียเหลือเกิน เมื่อรินเปลี่ยนเสื้อผ้าหิ้วกระเป๋าออกมาจากห้องนอนคุณหวังก็หมุนตัวเดินกลับเข้ามาในห้องพอดี แวบหนึ่งเด็กหนุ่มรู้สึกเหมือนเห็นร่องรอยความกังวลบนใบหน้าหล่อเหลา แต่พริบตาถัดมา รอยยิ้มอ่อนโยนที่คุ้นเคยก็ส่งมาให้ แขนแข็งแรงโอบเอวเขาเข้าไปกอด จมูกโด่งๆซุกตรงคอ คุณหวัง ผมต้องไปเรียนครับ รินยืนนิ่งๆรู้สึกจั๊กจี้ตรงคอเพราะลมหายใจอุ่นๆของคนตัวโต ไม่ไปไม่ได้เหรอ ขี้อ้อนจังเลยอ่ะ คล้อยตามเลยดีไหม รินลอบกลืนน้ำลายลงคอ รู้อยู่ว่าคุณหวังเป็นคนเอาแต่ใจ แต่เขาขาดเรียนไปมากโขแล้วเทอมนี้ ยังดีได้เพื่อนใจดีช่วยเช็คชื่อและยอมใส่ชื่อในงานกลุ่มการเรียนถึงผ่านมาได้แบบไม่มีปัญหาแต่จะโดดเรียนตั้งแต่วันแรกแบบนี้มีหวังเพื่อนเลิกคบ ผมเรียนบ่ายแค่สองวิชา นักศึกษาหนุ่มให้ข้อมูล ฉันรู้ คุณหวังตอบรับง่ายๆร่างสูงยอมคลายแขนปล่อยคนที่ต้องไปเรียนให้เป็นอิสระ เดี๋ยวบดินทร์จะขับรถไปส่ง พอเลิกแล้วลงมารอหน้าตึก ฉันจะให้คนไปรับ สิครินเม้มปากทรงกระจับ อยากจะเถียงคนเจ้ากี้เจ้าการแต่ตอนนี้เขากำลังจะสายแล้ว เด็กดีจึงรับคำง่ายๆตั้งใจเรียนนะ ไม่ได้แค่บอก คนพูดคว้าแขนคนที่ทำท่าจะเดินหนีให้เอี้ยวตัวกลับมารับ Goodbye Kiss แบบไม่ทันตั้งตัว เด็กหนุ่มเม้มปากอีกรอบพยักหน้าสมทบไปสองที ขวัญบินขนาดนี้จะมีสติเรียนรู้เรื่องไหมเนี่ย รินยกมือขึ้นทุบอกตัวเองเบาๆลมหายใจที่ติดขัดเหมือนจะคล่องขึ้นบ้าง ความรักจุกอกมันอย่างนี้นี่เอง ถ้ารู้ว่าตกลงปลงใจเป็นแฟนกันแล้วมันจะรู้สึกแบบนี้เขาคงจับเข่าคุยกับคุณหวังซะตั้งแต่เริ่มต้นไม่ต้องหนีเข้าไปถูกลากกลับมาแบบนี้ วันที่เริ่มต้นแบบหวานๆตามด้วยบรรยากาศคลึกครื้นจากการได้พบเพื่อนในรั้วมหาวิทยาลัย โอเคเพื่อนกล้าวสุดซีงอนเขาเพราะหายตัวไปติดต่อไม่ได้แต่พอได้ยินว่าสิครินออกเรือนมีแฟนเป็นตัวเป็นตนเพื่อนก็ให้อภัย ถึงแม้รินจะอุบไว้ก่อนว่าคุณแฟนที่ว่าน่ะเป็นผู้ชายอายุสามสิบกว่า วันที่น่าจะดำเนินต่อไปแบบราบรื่นเขาควรกลับคอนโดหรูไปทานข้าวเย็นกับคุณหวัง เด็กหนุ่มบอกตัวเองว่าควรทำตัวดีๆตามใจคุณแฟน อีกคนจะได้ไม่เป็นห่วง เมื่อเช้ามีเรื่องเครียดอะไรหรือเปล่า รินอยากจะถามไถ่ รับรู้ว่าแต่ละวันของคุณหวังเป็นอย่างไร แต่วันนี้มันมีจุดเปลี่ยน มันเริ่มขึ้นตอนรินบอกลาเพื่อนๆที่พยายามลากเขาไปหาอะไรกินต่อหลังเลิกเรียน ร่างเพรียวยกมือถือขึ้นมาดูขณะเดินทอดน่องไปทางลานจอดรถหน้าตึกคณะ คุณรินสวัสดีครับ เชิญครับ ชายหนุ่มผิวขาวสะอาดในชุดสูทสีดำสนิทส่งยิ้มให้เขา คุณ นักศึกษาหนุ่มหยุดเดิน มองตามมือใหญ่ผายไปยังรถตราดาวเหนือสีดำคันโต คนนี้ไม่เคยเห็น แต่หน้าตาท่าทางรวมถึงสูทที่ใส่ ดูใกล้เคียงคุณบดินทร์เลขาเสียอยู่มาก บรรยากาศรอบตัวให้ความรู้สึกเป็นมิตร คุณหวังกับคุณบดินทร์ติดประชุมด่วนผมจึงมารับแทนครับ อ๋อ คุณหวังบอกว่าจะส่งคนมารับคงหมายถึงคนนี้ ตารีมองรถสีดำแล้วหันไปยิ้มให้คนตัวใหญ่ เด็กหนุ่มรู้สึกขัดขัดทุกครั้งที่มีคนเปิดประตูรถให้แบบนี้ ท่าทางสุภาพทุกกระเบียดนิ้วราวไอรินเป็นคนสำคัญเหลือเกิน สิครินก้มหัวเล็กน้อยแทนคำขอบคุณก่อนจะก้าวขึ้นนั่งในรถประตูปิดตามเรียบร้อย สิคริน เสียงใสจากอีกฟากของเบาะทักทาย เจ้าของชื่ออ้าปากค้างตัวกระเด้งไปชิดริมประตูด้วยความตกใจ ในรถมีคนนั่งอยู่ก่อนแล้ว สิครินมองริมฝีปากที่เคลือบด้วยลิปสติกสีชมพูอ่อนหวาน รอยยิ้มกว้างที่แผ่ไปไม่ถึงดวงตาดำสนิททรงรีคู่นั้น ผิวขาวจัดบนใบหน้าถูกแต่งแต้มสวยงามลงตัว รินจำได้ดีว่าเธอคือใคร